รวมมิตรคำสารภาพรักจากสาวแต่ละไทป์ ไทป์ที่หนึ่ง สาวซึนเดเระ อ่ะนี่นายน่ะ เอานี่ไปซะสิ ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจทำให้นายหรอกนะ พอดีว่าฉันแค่ลองหัดทำขนมแล้วมันก็ทำเหลือ อีกอย่างมันเป็นช็อกโกแลต หมาอย่างฉันยังไงก็กินช็อกโกแลตไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ได้ลงมือลงแรงลงใจทำให้นายเป็นพิเศษหรอก และอีกอย่างที่เห็นกล่องมันแปลกๆเนี่ย ก็แค่กล่องเหลือ ส่วนโบนี้มันก็เหลือเหมือนกัน อ่ะ รับๆไปซะสิ ฉันก็ไม่ได้อยากเอามาให้นายสักหรอกนะ แต่ว่าฉันก็นึกไม่ออกว่าจะให้ใคร เอาเป็นว่าฉันไม่ได้ทำให้นายละกัน ไทป์สอง สาวยันเดเระ นี่ นายน่ะ ความจริงแล้วที่เรียกมาวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่อยากจะมาเอาจดหมายรักมาให้น่ะ นายคงจะตอบรับรักฉันใช่ไหม เพราะว่านายน่ะรักฉันนี่นา ถ้าเกิดนายไม่รักฉัน นายก็คงไม่เดินมาหาอย่างนี้หรอก อ้าว บอกมาสิ บอกมาซะว่านายน่ะรักฉัน บอกมาว่านายอยู่ไม่ได้ ถ้าเกิดนายไม่มีฉัน บอกมาซะเดี๋ยวนี้สิ อ้า รักนะคะ ที่รัก Type สาม สาวคู่เดเละ ขอบคุณนะคะที่มาตามนัด จะว่าไปแล้ว วันนี้วันวาเลนไทน์หรือเปล่านะ อ้าวนี่ ฉันเอามาเผื่อให้นายน่ะ หวังว่าจะชอบนะ Type สี่ สาวสายเปย์สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ เจ้าตัวเล็ก <laughs> อันนี้เนี่ยเขาก็ซื้อช่อดอกไม้มาให้เตงด้วยล่ะ อ๋อแต่ว่ากลัวเฉาใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะที่รัก เขาว่าได้ไปเหมาซื้อเรือนกระจกไว้สร้างอยู่หน้าบ้านเตงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาจะเอาดอกไม้ช่อเนี้ยไปลงปลูกไว้ที่เรือนกระจกหน้าบ้านเตง เตงจะได้ดูทุกวันเลยล่ะ <laughs> อ๋อจริงสิจริงสิ เขามีซื้อช็อกโกแลตมาฝากเตงด้วยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ช็อกโกแลตมันใกล้จะละลายซะแล้วสิ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะที่รัก เขามีซื้อตู้เย็นมาให้แล้วล่ะ เดี๋ยวเตงจะได้แบบว่าเอาช็อกโกแลตเข้าตู้เย็นแล้วก็จะได้กินช็อกโกแลตแบบเย็นฉ่ำเลย <laughs> เพื่อเตงแล้วเนี่ย เขาซื้อได้ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ทุ่งดอกไม้หรือว่าดวงอาทิตย์ก็ตาม รักเตงนะคะ <laughs> Type ห้า สาวน้อยขี้อาย เออเออคือพี่จ๋า คือคือว่าหนูมีของจะมาให้ด้วยล่ะค่ะ เอ๊ะเออพี่จ๋าอย่าจ้องหนูแบบนั้นสิคะ หนูเขินนะ คือว่าพี่จ๋าคะ จะรับรักคำสารภาพหนูไหมคะ เออเออต้องรับรักนะคะเออเขินจังเลยเอาเอาเอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะอ่ะหนูไปก่อนนะคะอ๋อ Type หก สาว เอส เอ็ม นี่ คืนนี้น่าจะไปไหนหรือเปล่า ก็ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะไปไหนเนี่ย มาดูแมวที่ห้องเขาก็ได้นะ หรือว่าถ้าเกิดไม่อยากจะดูแมวเราแล้วก็คริสตาก็มีของเล่นให้ทุกคนเลือกได้เยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซ่ แส้ กุญแจมือ มาเล่นด้วยกันไหมคะ <laughs> อืม มาดูแมวที่ห้องคริสตาสิคะ <laughs> Type เจ็ด คริสตุงต้า <laughs> ก็วันนี้นะคะคริสตาก็จะเอ่อมาบอกรักทุกคนแหละค่ะ มานี่มานี่ มาใกล้ๆนะ ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆ แบบนั้นล่ะ ใกล้กว่านี้อีก <laughs> ก็คริสตารักทุกคนนะคะ รักเขากันบ้างหรือเปล่า หืม รักเขากันบ้างไหมคะ รักนะ <laughs>